สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง ถ่ายเอาเด้อสิสัตว์กลัว
คัน ผู้บ่หน่อยผู้ไอ้เหย้ากันเอ้ยบ่ได้เข้าแล้ว
มากครับแรกครับ
เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ จับมือจับมือ
ช่อง เที่ยวครับ 150ครับมา ลุงชัย KO2 Official
หมดแล้วค่ะเชิญค่ะ แถวเข้ามาข้างในได้เลยนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ คนใส่สีชมพูเยอะกว่านะ
บรรยากาศไปเด้อครับพี่น้อง
อ้าว
หาแล้วหาเรื่องแล้ว
นี่ครับพ่อเอก
อ้าว
ระวังรถ
สวัสดีครับ รถถอยรถถอย
อายิก็ใส่สีชมพู อายิก็ใส่สีชมพู พออะไรคะ
ถ่ายรูปนำกันเลยอันนั้นเอา
เงียบกันแล้วกัน
อะไรเงียบ อย่ามองกล้องเลยนะคะ พี่มองกล้องนะคะ ไม่เอาค่ะ
ไม่ก็ดีแล้ว เป็นภาพพิมพ์ครับ น้องจะเล่นของกลุ่มเด้อครับขอบคุณครับมาบ่ได้นะครับงาน มาหนางานบ่ได้มาได้ครับมา
เมียน
มา
เสียงบรรยายครับพี่น้อง
ค่ะของน้อง
หน้างาน
เงินอยู่ดอกไปต่างเงินอีหลีรถตรงนี้
มีภาพบรรยายครับพี่น้องภาพ
ว่าอีกกี่โมงออกไปซะด้วย
กลุ่มปิดครับ 1,100
จากมาน้ำท่วมเลย เก็บไปได้3 หลอดท่าน
อ่านนะครับเด้ออ่าน
19 บาท
เพราะว่าหน้าจอ
ตกแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แรงเลยน้ำท่วมห่วงเลย
ตะกี้
ไปแป๊บเดียวเลย น้ำห่วง
เขาจะลบอยู่พ่อใจเย็น
โอ้พระเอกสาวอยู่ข้างหลัง
โอ้ยกล่องเหยางามๆเลย
นี่ไหม ข้างหลังดีไหมพี่ไหม เฮ้ยเลย เฮ้ยเลยลูกไง
ดีครับดีครับดีครับ
ช่องสาวพิมพ์พาเลาะนะครับวันนี้ครับมาไทยน้องดีพี่น้อง
นี่ครับเจ้าของเครื่องเสียงนะครับนี่ครับ
ๆต่อแถวได้เลยนะคะ
ครับ
โอ้เสียดีขนาด
เสียปะ เสียเดี๋ยวจะทักเลยเนาะ
ไม่เสียเลยว่า
เนาะ มาไปบ่
แอดมินบุฟเฟ่เข้ามาเนี่ย
แม่ให้เพิ่นไทยให้
ออกข้างหลังได้เลยนะครับ
เซ็นให้บอกให้เซ็นเพื่อ
บอกให้เซ็นเขียวบอกให้เพิ่นเซ็นให้หลาเซ็นให้
แล้ว
จำหนึ่ง
ลูกขอจับมือหน่อยเนี่ย
จับแล้ว
เดี๋ยว
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญ
โอ้ย
คุณแม่ด้านหลังเลยนะคะ
ไม่ถึงนี่
เข้ามาได้เลยค่ะ
มาไปแม่ เร็วถ่ายรูปให้เอาโทรศัพท์มา ฮะ ไม่ได้เอามาก็ถ่ายให้
แล้วสวัสดีค่ะ
เอา100 5 ใบก็ได้ไม่เป็นไร
มาด้วยกัน
ไปเลย นี่มายืนต่อนี้ต่อนี้
พักไป
เชิญกล้องมาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวคุณพ่อมองกล้องก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะบัตรแข็งติดต่อ
ใคร
เอาไปเลยพี่ถ่าย
ลืมบอกเขาว่าเขามาหอดแล้ว
ฮะ
ว่าคุยลืมบอก
ใครอ่ะปรเมีย โอ้ย
อาจารย์กบก็มาด้วยเหรอ
ให้ส่งไปบ้านไหมคะพ่อ เอาให้ส่งไปบ้านได้ไหมคะ
เอา
สวัสดีค่ะ
บอมี่อีหลามันง่ายฟังเมื่อวานตรงทางนี้มื่อนี้ตรงทางพุทธ
ครับสวัสดีครับป้า
เนี่ย
อ่านคอมเมนต์ได้ไหม
วันนี้อยู่ปากทางเข้าลาดปลาดุกพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลแม่กำลังใจเลยเด้อครับ
เต็มที่กับเซียวเซียว
ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ
ทายนะ
119 บาทครับละ119 บาท
สิให้กดทายนะแต่ก็ตั้งก่อนนะ
เข้าไปเลยครับที่เพจนี้แหละครับเพจที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ครับ
เขาสิให้ทาย
ทักเข้าไปเลยครับ
ไอ้นั่นยังอันนั้นอยู่
เอาม่วง สวัสดิ์แก้วอะไร
อาสิทายบ่ เนี่ยไปทายก่อนนะ ก็ น้องก็ยังเฮ็ดอันนี้อยู่
มากินไรกับเมื่อกี้เราพูดหน่อยไหม
คนเสบียง คนเสบียง
เอาอีกลูก จากแม่ฮักฉะเชิงเทรา นะ เอาว้าแบบหวานนี่ไหม ไหลเลยไหลเลย ไปเลยอย่ามาใกล้แต่
สาวไม่พ้นครับ
หมู่ 1บ้านเลขที่
ไม่ต้องรอง
คลิปนี้ก็
ถามคนพื้นที่
หยุดแค่นี้กันเด้อครับพี่น้องมาก่อนครับพี่น้อง
ทางนี้